ทั่วไปอะครับ
อ๋อค่ะมีอาสาของศูนย์เยอะไหมคะ ที่ลงพื้นที่วันนี้
ก็ประมาณ300-400 คนนะครับ
อ๋อ
ที่มาสมาชิกนะครับ
ค่ะทั่วทั้งจังหวัดนะคะ
ครับผมครับ
อืมทุกอำเภอนะคะ
ทุกอำเภอครับทุกอำเภอครับ
จากการที่รับข้อมูลจากสมาชิกที่ลงพื้นที่ทั้งจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิ์ก็เกิน 50% แล้วนะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ทั่วไปก็ปกติครับ
อืมคือไม่มีอะไรผิดสังเกตชอบมาพากล
ครับ ครับผมครับครับ
ไม่มี อ๋อค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ที่เป็นจิตอาสาของศูนย์เนี่ยเราได้มาจากกระบวนการไหนคะบ้างคะคุณวุฒิชัย
อ๋อตอนนี้ท่านพลตำรวจตรี จิรวัฒน์ ม่วงสุขแกมาดูแลตรงนี้ครับ
อืมค่ะค่ะแล้วจะยังไงคะนี่คืออยู่ประจำหน่วยหรือใช้วิธีการตระเวน
ครับ ใช้วิธีการตระเวนครับ
อ๋อค่ะแล้วจะตระเวนจนถึงตอนไหนคะ
ก็จนกว่าจะปิดหีบเลือกตั้งบ่าย 3นะครับ
รวมถึงการนับคะแนนด้วยไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อ ทำงานกันเฉพาะวันนี้หรือมีการตระเวนกันก่อนวันเลือกตั้งบ้างไหมคะ
ก็มีการตระเวนกันก่อนวันเลือกตั้งแล้วนะครับ
อืมค่ะค่ะตระเวนเหมือนยังไงคะหาข่าวเหรอคะ
ครับ ใช่ก็คือก็สอดส่องดูแลในการหาเสียงเลือกตั้งอะครับ
อ๋อถ้างั้นเป็นไงบ้างคะก่อนวันเลือกตั้ง
ก็ มีการหาเสียงกันก็คึกคืนเดียวนะครับ
อืม
ทั่วไป
เหรอคะอ๋อครึกครื้นดี
ก็เป็นไปตามระเบียบเรียบร้อยครับ
อืมค่ะส่วนวันนี้ก็ถือว่าลงเป็นผู้สังเกตการณ์ใช่ไหมคะอ่าก็
ครับ ครับผมตอนนี้พอดีผมอยู่ที่อำเภอคอยโขงครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิ์กันก็ค่อนข้างหนาแน่นครับ
ค่ะคือถ้าประเมินด้วยสายตาคราวนี้คนมาใช้สิทธิ์เอาถ้าเปรียบเทียบคุณวุฒิชัยไปมากี่อำเภอแล้วคะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่ 7ตำบลทุ่งลานนะครับ
หมู่7ทุ่งลานก่อนหน้านี้ไปไหนมาบ้างคะ
ก่อนหน้านี้ก็เมื่อกี้ผมมาจากอำเภอหาดใหญ่นะครับที่
อ๋อ
หลังแถวเขต 8ครับ
ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบหาดใหญ่ กับทุ่งลานเป็นยังไงคะ
ก็ น่าจะหาดใหญ่เนี่ย เยอะกว่านะครับผมแถวทุ่งลานนะครับ การใช้สิทธิ์นะครับ
อ๋อเหรอคะอาจจะเพราะคุณวุฒิชัยเพิ่งไปถึงหรือเปล่าคะเขาไปเลือกกันหมด
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
เขาไปเลือกกันหมดแล้วหรือเปล่า
ครับครับครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อ อืมค่ะค่ะอันนี้ก็คือร่วมสังเกตการเลือกตั้งด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรจะแจ้งมาอีกครั้งแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
จากศูนย์เฉพาะกิจจิตอาสาประชาสร้างชาติคุณวุฒิชัยจุนจินดานะคะมีอาสาสมัครที่สังเกตการเลือกตั้งถึง 300-500 คนนะคะที่สังเกตการเลือกตั้งภาพรวมของ ทุกอำเภอในจังหวัดสงขลานะคะ ก็อยู่ในวันเลือกตั้งก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็รวมถึงวันเลือกตั้งวันนี้ด้วยนะคะตอนนี้บ่าย 2:28 นนะคะบ่าย 2:28 นค่ะ หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 1,701 หน่วยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 974,140 คนนะคะ อำเภอหาดใหญ่มากที่สุดถึง 422 หน่วย จำนวนผู้มีสิทธิ์ 268,355 คนค่ะ 200,000 กว่านะคะ 200,000 กว่านะคะ แต่แล้วก็อำเภอเมืองสงขลาก็ ถัดไปนะคะ ถัดลงมาอันดับที่ 2 มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 118,115 คนนะคะ แต่ว่า เราก็บอกกันว่าพอยิ่งเขตเมืองก็อาจจะ มีจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์มันอาจจะดูน้อยไปน้อยกว่าในเขตพื้นที่รอบนอกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องไปดูว่าภาพรวมสรุปออกมาแล้วตัวเลขผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.วันนี้เป็นยังไงนะคะ กลับไปที่สะเดาค่ะ กับนิสิตมหาวิทยาลัย